อันนี้คือร้านเราใช่ไหมโอ้มีตกแต่งของนะครับผม อีโมจงอีโมจิหัวใจนะฮะ
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
กลางคืนที่เปิดร้านซาว
Let's start with the basics.
ปิดครับ อืม
Step one,
ขั้นตอนที่หนึ่งนะเปิด เตาปิ้งย่างลูกค้าชอบย่าง
turn on the grill.
เนื้อร้อน
Customers just love their shawarma hot.
เอาเปิดเตาปิ้งย่างเอาเราต้องเปิดเลยใช่ไหมโอเค
Great!
เยี่ยมมากตอน นี้เปิดหน้าต่างแจ้งให้ทุกคนทราบว่าคุณพร้อม
Now open the window. Let everyone know you're...
แล้ว
Before serving, be sure to read the safety rules.
โอเค ก่อนที่เริ่มการบริการอย่าลืมกดความปลอดภัยพวกเขาเป็นมิตรมาก
They're super friendly,
เหมือนกับเรา
just like we are.
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมนี่หรือว่าอะไรไงเนี่ยอ่านกฎระเบียบนี่หรอปิดหน้าต่างถ้าคุณไม่ต้องการให้ลูกค้าอ่าซื้อนะครับอ่าหรือไม่บริการให้เขาได้เลยนะครับเรารอเล่นเลยดีกว่านะทุกคนเราไม่ต้องอ่านอะไรเยอะแยะมากมายแล้วครับ
It's more fun that way. Have a wonderful shift.
เราค่อยมาสู้หน้างานพอมีโทรศัพท์เรียบร้อยพวกเขากำลังเดินทางอยู่นะครับหมายถึงลูกค้าเหรอหรือไงอยากขายแล้วเนี่ยตีสิบเอ็ดวันศุกร์นะครับอันนี้โอเคแล้วตอนนี้เราต้องทำอะไรต่อดูกล้องวงจรปิดใช่ไหมอันนี้คือตัวเราใช่ไหมเนี่ยโอเคมีสองกล้องเฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนมีอะไรด้วยอ่ะอ๋อมันมีเปิดอินฟราเรดอะไรพวกนี้เหรอโอเคก็ปกติอยู่นะตอนนี้นะครับไม่มีอะไรผิดปกติโอ้สวัสดีครับคุณคุณลูกค้าครับเออเชี่ย
Smile, serve. Hello.
<laughs> มันว้าไปเลยสวัสดีครับฉันจะได้รับฉันคิดว่าฉันยังอยากได้โซดานะ
Okay, that will be three hundred fifty.
โอเค น่าจะเป็นสามร้อยห้าสิบบาทครับโอเคเริ่มด้วยลาวาสนะเราได้อ๋อเราได้เราได้เราได้ตังค์มาแล้วเหรอโอเคแป๊บนึงนะครับขออนุญาตตรวจเช็คก่อนโอเคคนนี้ผมว่าน่าจะปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะให้น้ำเขาไปยังไงวะทำไงอะเริ่มด้วยลาวาสนะครับก็ทำเคบับให้เขาไปไอ้เรามาขายเคบับใช่ไหมเออเอาแล้ว <laughs> ขายของไม่เป็นเอาแล้วรับมาใส่ตรงนี้โอเครับมาใส่ตรงนี้รับมาแล้วก็ใส่ตรงนี้เพิ่มสลัดโอเคเพิ่มเนื้อเอ่อกลิ้งซาวน่าอ๋อคือกดตรงนี้ได้เลยโอเคให้ผมให้คุณยังเนี่ยอ๋อคุณครับผมผมให้คุณหรือยังเนี่ยเฮ้ยทำไมเขาไม่ไปอ่ะเออคุณครับคุณคุณได้ของหรือยังเนี่ยเฮ้ยเออคุณคุณครับผมกดให้ไปแล้วนะเมื่อกี้น่ะเออคุณลูกค้าไอ้เหี้ยได้ยังคุณลูกค้าครับผมให้ไปแล้วเมื่อกี้คุณลูกค้าผมจะเอาเมาส์ที่หมูกแล้วครับเฮ้ยทุกคนมันนิ่งอ่ะวายยูโซนิ่งอ่ะเอาปิดแม่งปิดร้านแล้วครับไม่ขายแล้วดู กล้อง
Dang it! He saw right through my plan!
Oh what is this มันไม่รู้บั๊กหรือเปล่านะแต่ว่าผมไม่ได้กดมันผมกดให้ไปแล้วเมื่อกี้แต่เขาไม่รับอ่ะ งง สุดๆแล้วอยู่ก็มีเสียงอะไรกันไม่รู้นี่คืออะไรทุกคนไม่รู้แล้วขายของด้วยโอเคสวัสดีครับคุณลูกค้า
One shawarma.
อ่านชิ้นหนึ่ง โอเค
Don't grill it, I like it soft.
อย่าย่างมันฉันชอบมันแบบนุ่ม
Alright, that will be one hundred fifty.
โอเค น่าจะเป็นเงินหนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคครับ โอเคปกตินะอันนี้นะปกตินะครับผมเริ่มต้นด้วยใส่อันนี้ มาปึ๊บแล้วก็อันนี้อันที่หนึ่งอันแรก ใส่สลัด โอเค แล้วก็ใส่เนื้อ โอเคครับแล้วก็กิ้ง ว้าว What นี่คือของคุณตลกเฮียไอ้สัสเอลูกค้าคุณจะกินลูกอมของฉัน หนึ่งพัน อันปฏิเสธครับลูกอมอะไรครับ หนึ่งพัน อันไม่กินครับโทษที เอะ อย่ามาล้อเล่น ขยะไอ้ตอนนี้ร้านมืดมากเลยแต่ว่าอย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดียังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไว้ตายเถอะ ทำไมมันช่างมืดอะไรขนาดนี้นี่ผมมันบั๊กปะเนี่ย ฮัลโหล หรือว่าไฟดับ เอา ว้าวคุณจะกลัวแล้วคุณต้องการอะไร
Shawarma now.
ถ้ามาตอน นี้
That will be one hundred fifty, please.
ร้อยสิบเอามา เอามาร้อยสิบโอเค จัดไป โอ้โหพี่ชายพี่ชายดูตัวใหญ่ไปอ่ะ ผมไม่ขายให้นะพี่ชายนะ พี่ชายดู น่ากลัว ฉันเริ่มหิวแล้ว
This is what you do to me?
และนี่คือสิ่งที่คุณทำกับฉันเหรอ
Fine, you'll see what it means to ignore me.
ดีคุณจะได้เห็นว่าการไม่สนใจฉันมันมีความหมายยังไงเฮ้ยเดินไปดักร้านหายแล้ว โอ้โหมันพังเฮ้ย โอ้โหมันไป ดับไฟด้วยชิบหายแล้วเฮ้ย ทำไมทำพฤติกรรมงี้วะโอ้โห เดี๋ยวมันไปพังอะไรอ่ะ โอ้โห เราซ่อมไม่ได้ด้วยนะซ่อมถังขยะและไฟฟ้าภายนอก ซ่อมไงวะเนี่ยโอ้ใช้คำว่าซ่อมซะด้วยสุดยอดจริงๆเฮ้ยมาพังของเราแล้วก็ จากไปขอบคุณมาก ลูกค้าที่ดี โอเคเปิดตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วไฟก็ดับอีกอะไรวะเนาะรายได้ของคุณก็คือ สี่พันหกร้อย นะครับตอนนี้กำไรมาหกร้อยห้าสิบนะครับขออนุญาตดูใหม่เลย เจอลูกค้าอย่างนี้เราก็ เฮ้ย
One shawarma, please, yeah, and make it quick.
อ่าน ชิ้นเดียวโอเคและทำให้เร็ว
Everything feels slow today.
วันนี้ ทุกอย่างรู้สึกช้าลง
Like my brain is floating. Just give me the warm one.
ทำไมพูดแปลกๆวะฮะชิบหายแล้วมันเป็นคนปะเนี่ย มันเป็นคนปะเนี่ยสักคนในคนนี้มันเป็นคนหรือเปล่าทำไมมันอยู่อย่างนี้อ่ะไอ้คนปะเนี่ย <laughs> โอ้แต่ดูเยิ้มจังเลยอะเดี๋ยวนะทำไมคุณถึงทำหน้าทำตาอย่างนั้นล่ะ ทำไมคุณถึงมองบน ผมอยู่นี่จะขายมันดีปะเนี่ย มันเหม่อลอยมองฟ้าหม่นคิดถึงหน้ามนคนดีอะปิดแล้วกันโ ทษทีนะครับ
Hey, wait.
อย่าทำอย่างนั้น
I can't think like
ฉันไม่สามารถคิดแบบนี้ได้ขออนุญาตนะครับเออไปก่อนไปก่อนไปก่อน เฮ้ยอย่ามาทำพฤติกรรมอย่างนี้นะไม่ได้ไม่ได้นะครับอย่ามาเดินเหิดนะไม่ได้นะ คุณต้อง คุณต้องมาแบบปกติเลย เพราะช่วงนี้แบบว่าสถานที่แห่งนี้เขามีพูดผีปีศาจมาค่อนข้างเยอะพอ สมควรโอเคสวัสดีค่ะอ่าน
I want you.
That's one hundred fifty.
ชิ้นเดียวนะ คะร้อยห้าสิบบาท
Thanks, it already smells amazing.
ขอบคุณนะ คะมันหอมมากเลยโอเคได้ร้อยห้าสิบละขออนุญาตตรวจจับดูกล้องนะครับอ่า ปกติปะวะ เฮ้ยปกตินะครับคุณผู้ชมนะคนนี้ ขอดูหลังบ้านก่อนเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับของคนนี้โอเค ลูกค้าคนดีคนเดิมจัดไปใส่ก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับลูกค้านะ อาจจะรอนิดนึงนะเออแต่ไม่นานเกินรอแต่ก็รอนิดนึงโอเคใส่สระก่อนครับตอนนี้คือแบบว่าไฟมันไม่ไม่ค่อยดีนะลูกค้านะเออ อยู่ๆมันก็ดับตอนนี้ไฟที่ติดอยู่ก็มีให้แค่นั่น แหละ
Here's your order.
นี่คือคำสั่งของคุณนะครับ
Perfect, this totally made my evening.
ขอบคุณ นะมันทำให้ค่ำคืนของฉันดีมากเลยล่ะตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เจออะไรที่มันผิดปกตินะครับคุณผู้ชมนะเปิดประตูก่อนคือช่วงนี้เย็นไงคือในนี้ก็น่าจะมันมีแอร์ไม่ได้ไม่น่ามีนะ ผมก็เลยต้องต้องใช้ความเย็นจากอ่าตู้เย็นนะครับเพื่อทำให้เราประทังความเย็นได้โอเคสวัสดีคุณลูก
Hello, one shawarma, extra sauce, please. That will be one hundred fifty.
เอ๊
Oh no, not again.
โอ้ไม่ ขอโทษมันจะเกิดขึ้น
It does that sometimes when I'm stressed.
บ้างเมื่อฉันเครียด
Could you pretend you didn't see that?
คุณ สามารถแกล้งทำเป็นว่าไม่เห็นสิ่งนั้นได้ไหมอะไรอ่ะ ฮะ มันลูกตาหลุดอ่ะทุกคนตาปากจมูกหลุดอ่ะไปไกลเลยโอ้โห ขนลุกขนชัน
I can put it back if
ใครจะไปขายให้ล่ะครับคุณไม่มีปากอย่างนั้นอ่ะ ผมให้เคบับคุณไปคุณจะกินยังไงเอางี้ดีกว่าเฮ้ยกลัวนะเนี่ยเอ้ยไม่กลัวใครมันจะไปกลัวครับ อืมเกม Roblox มันไม่น่ากลัวนะทุกคนนะมันเป็นเกมแบบว่าสำหรับแบบ น้องๆหนูๆเล่นเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี
One for Boone.
ฮะ อะไรนะ ลุง
Yeah, fast.
ฮะ
Dilf Stafang.
เอาแล้วเอาตังค์เลย <laughs> แล้วได้ตังค์ร้อยห้าสิบแล้วก็ไล่เลยไปเถอะ
Thank you, S. Akant.
โอ้คุยอะไรไหนอะไรอะไรเล่นเล่นกับล็อกเหรอไปไกลเลยครับอย่าเว้ย
Notice what.
โอ้ยเอาแล้วโอ้ยคนนี้ดูปกติครับทุกคน อาหารหนึ่งชิ้น
Warm please. It's too quiet tonight.
มันเงียบมากเลยในคืนนี้เนี่ยฮะ
Alright, one hundred fifty, please wait here.
โอเคร้อยห้าสิบ บาทนะ ขออนุญาตตรวจเช็คก่อน โย่ อะไรมันตึ้งดึงตึ้งดึงตึ้งดึงอ่ะ คุณปกติหรือเปล่าทำไมผมมองไม่ค่อยชัดเลยวะดูตาดิ อ่ะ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 ผมขายให้คุณแล้วกันคือบางทีเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำช้านะคุณลูกค้าแต่ผมก็อาจจะต้องดูฮวงจุ้ยของลูกค้าก่อนว่าเอ่อลูกค้าเราฮวงจุ้ยดีหรือเปล่า เกกลิ้งก่อน เสียงอะไรวะ เอา ครับคุณลูกค้า
Hi,
ขอบคุณมากอย่างน้อยก็มีคนตื่นขึ้นมาไอ้อะไรวะผมว่าถ้าเราขายผิดนี่อันนี้มันจะขึ้นมาเรื่อยๆปะทุกคนแต่ที่รู้ตอนนี้โคตรมืดเลยเนี่ย
Is someone's awake?
ให้ตายเถอะ โย อะไร อะไร การตรวจสอบสำเร็จแล้วตรวจพบการไม่สอดคล้อง โยโย โย อะไร โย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 ยายไอ้กูไม่อยากตายมันคืออะไรวะ เฮ้ยลูกพี่ ลูกพี่มองตาผม ลูกพี่ เราเข้าใจกันได้มันอาจจะมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นนะ นี่ขอคุยด้วยหน่อยมีเรื่องคุยด้วยยาวเลยเนี่ยโอ้โหกระโดดอะไรกันไม่ได้ อ่า คืออะไรเนี่ยอยู่ๆก็มีรถคันหนึ่งมานะครับแล้วก็ จอแดงเถือกเอ้าประเด็นคือตอนนี้คือแบบผมทำอะไรไม่ได้ <laughs> บ๊ายบายทุกคน